สวัสดีครับพี่น้องที่รักและชื่นชอบการต่อนกเขาสายป่าสไตล์พรานต้นเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากสบายดีไปยังพี่น้องทางสปป.ลาวที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็น FC ของพรานต้นสายป่าเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 64 ช่วงแลงๆครับผมประมาณ 4 โมงแลงครับผมตอนนี้กับพาพี่พาน้องออกมาต่อนกเขาในแถวอำเภอสังฆอมคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอาเจ้าคูณครับผมเจ้าคูณเบอร์หนึ่งประจำค่ายเนาะนกต่อเบอร์หนึ่งประจำค่ายครับ ออกมาสร้างผลงานฝากพี่ฝากน้องแต่บ่รู้สิเป็นจั่งใดครับผมตอนนี้ยังบ่มีนกเข้าไปใกล้เลยครับแต่มีนกป่าบ่น่ะมีครับผมขันอยู่ครับนกป่าขันอยู่แต่ว่ายังบ่มีตัวใดเข้าไปใกล้เลยนะเจ้าคูณก็ขันทั้งขันทั้งเรียกอยู่ครับขันขันหยุดหยุดเรียกเรียกอยู่แหละครับผมยังบ่มีตัวใดเข้าไปเนาะครับเนาะเอาติดตามกันไปครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีช็อตเด็ดๆฝากพี่ฝากน้องบ่มีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่เนาะครับเนาะครับผมนั่นเด้อครับพี่น้องเจ้าคูณสิอยู่กลางจอพอดีครับผมลงมาด้านล่างครับผมที่เป็นดำๆเป็นเขียวๆอยู่นะครับผมพี่น้องพี่น้องนกป่าเขารวมแล้วครับผมปลาคู่ครับนกปลาคู่เด้อนกปลาอยู่ด้านนั้นซ้ายของพะเนียดครับผมพี่น้องนกปลากำลังคู่ครับโอ้คู่ยาวครับนกปลาคู่ยาวพี่น้องโอ้คู่ยาวอีหลีครับนกปลาตัวนี้ยังบ่เศร้าอยู่ครับอู้ยังบ่เศร้าอยู่ครับพี่น้องโอ้คู่ยาวครับผมยังคู่อยู่ครับผมอึ๊บเหยียบเหยียบครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นครับผมลุ้นซอยกันครับเหยียบเหยียบครับอึ๊บโอ้ยบ่เห็นนะครับพี่น้องบังพะเนียดครับคู่อีกแล้วครับนกปลาคู่อีกแล้วครับอึ๊บโอ้จะยังเป็นยังครับผมตอนนี้ นกป่ายังคู่อยู่ครับพี่น้อง คู่อยู่ครับ โอ้คู่ยาวครับนกป่าตัวนี้คู่หลายครับ ยังคู่อยู่ครับ อุ้ย เหยียบบ่เหยียบครับเหยียบบ่เหยียบ รุ่นครับพี่น้องรุ่น หวังพะเนียดพอดีครับนกป่าตัวนี้ เหยียบบ่เหยียบครับ เห็นแต่งาไม้ติงน้ำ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 อยู่ครับพี่น้อง ยังคู่อยู่ครับตัวนี้ โอ้นกป่าตัวนี้คู่หลายครับผมพี่น้อง คู่อย่างเดียวเลยครับ นกพูนครับยังคู่อยู่ครับ พูดนะครับ โอ้คู่อีกแล้วครับนกป่า โอ้ คู่หลายครับคู่หลายคู่อย่างเดียวเลย ยังคู่อยู่ครับยังบ่ทันได้เศร้าคู่อยู่ครับนกป่า อึ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับโอ้ขนแตกซาเลย โอ้มีนกป่าอีกตัวนึงเข้ามาครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง สุดยอดของการคู่ครับผมนกป่าตัวนี้ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง รุ่นแทบตายครับก็สิได้ สำเร็จแล้วครับผมเจ้าคูณจัดเฉลยให้แล้วครับ อาจสิบ่เห็นช็อตนะครับเด้อมันบังพะเนียดพอดีครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมถอดนี่ให้ครับ พูดนะครับพี่น้อง พูดนะครับตัวนั้นพูดนะครับ ตอนนี้เจ้าคูณยังคู่อยู่ครับผมโอ้มีนกปลาตัวนึงเข้าไปครับ ยังมีนกปลาตัวนึงเข้าไปคู่เสยครับผมพี่น้อง โอ้สุดยอดครับสุดยอด ไปครับเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องเข้าไป เมืองเฉลยน้ำกันเนาะครับเนาะนี่นะครับเด้อหมองผมอยู่ รีอยู่เทียงหน้านี่ครับผมพี่น้องเอาผ้าบังไว้ครับผม พูนครับ ใส่นกไว้พูนครับ นี่แหละครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ โอ้เจ้าคุณจัดสำเร็จแล้วครับผมพี่น้อง วานสิบ่ได้หมานครับนกตัวนี้หมานครับ เจ้าคุณนี่มีหมาน ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้ง หน้าตาเชลยตนโตเชลยนำกันครับผม กว่าสิได้เนาะนกตัวนี้โอ้บ่ธรรมดาครับผมเอายากอยู่ครับ บางยาก็มีคนนั่นเพิ่นมาใส่กระรอกกระแตครับย่างพาไปเลยครับย่างพาไปเลย นกก็เงียบกิ๊บเลยครับบิน บินหนีก็มี อันนี้เขามาครับผมแห่งย่านเพิ่นนั่นกลับขึ้นมาอยู่ครับเพิ่นใส่อยู่ในดอนนี่ครับผม ผมแห่งย่านเพิ่นย่างขึ้นมาอยู่ พอดีนกเขากวนครับผม ไปครับพี่น้องเบิ่งนำกัน พูดนะครับ โอ้บ่ได้ใส่ไก่ปานใดเด้อครับพี่น้อง พี่น้องFC บางท่านคือถามก็ถามเข้ามาแล้วครับว่าเป็นหยังคือบ่ ถ่ายให้ได้ยินเสียงนกเถียงกันนำแน่ ก็กราบเรียนให้ทราบเลยเด้อครับพี่น้อง ที่ผมต่ออยู่นี่มันเป็นสายป่าครับสายป่าลอยเลยครับผม นกสีระแวง ระแวงหลายเลยแหละครับเป็นนกขี้ระแวงครับผม ก็บ่สามารถสิเข้าไปใกล้ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมใส่กล้องซูมเอาครับมันบ่สามารถสิเข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆได้ดอกครับผมพี่น้อง เข้าไปใกล้ๆก็ เคยไปนั่งแล้วครับโอ้บ่ไหวครับผมพี่น้องเมื่อย ติงคิงก็บ่ได้ครับตอนนกอยู่ตอนนกเขาร่วม บ่ไหวครับผมปวดเอวเบิดโลดเก่ง คุณครับผมพี่น้อง คุณครับเจ้าคุณยังเรียกอยู่ครับ เจ้าคุณยังเรียกอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ไก่เติบเด้อครับพี่น้องครับบ่ไก่ปานใดครับผม โอ้ช่วงนี้ก็ อยากได้ยากอยู่แล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ นกป่าก็บ่ค่อยหาวปานใดครับผม แล้วก็เลี้ยงลูกนำก็มี นกก็บ่ค่อยสนใจนกต่อเนาะครับเนาะ ก็อาจสิมีคลิป ต่อนกเขานี่ฝากพี่ฝากน้องน่ะหน่อยลงครับผม เพราะว่าผมก็ออกอยู่เรื่อยๆแล้วครับแต่ว่ามันบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลยบ่อยากลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวก็สิหาว่าพามาเบิ่งแต่ป่า มีแต่นกมีแต่งาไม้กับพะเนียด ก็ ออกเรื่อยๆแล้วครับผมแต่บ่ได้ลงนะครับเนาะ ก็เมื่อใดที่ได้ก็ค่อยสิตัดลงเป็นคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันครับผม โอ้นก ตัวนี้สุดยอดเด้อครับพี่น้อง เชลยตัวนี้ เก็บเหย้าครับผม บอกเลยว่าเก็บเหย้าครับเพราะว่าคู่หลายครับผม คุณครับผม คุณครับโอ้ยังดินอยู่ครับยังดินอยู่ คุณครับ คู่หลายครับนกป่าตัวนี้ สุดยอดเลยครับตั้งแต่เขามานี่คู่จ้างเดียวครับ คุณครับดินปัวปัวปัวอยู่ครับ เสร็จแล้วบุ คุณครับ คุณครับพี่น้องคุณครับ เห็นไหมครับ นะครับ โอ้ เอาเดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นไว้ต้นเก้านี่แหละครับว่าถ้ามีตัวใหม่เข้ามาเนาะ คือใด มันมีขันอยู่ฝั่งนั้นครับผมตอนนี้ นะครับฝั่งขันอยู่ฝั่งนั้นอยู่ก็มีแต่ว่ามีคนยางเข้าไปใส่กระแตครับผมเห็นถือกรงเหล็กเข้าไป เปิดในใจว่ามันจะออกมาตอนใด โอ้นี่ครับตัวนึง โอ้นกเขาจะว่า ไปครับเอาลงน้ำกันก่อนค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ คุณครับ คุณครับ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเอาลงมาก่อนครับ ครับผมเอาลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับหน้าตาเจ้าคูณครับ เบอร์หนึ่งของค่ายอยู่ตอนนี้ครับผม แล้วก็นี่ครับนกเชลย ตัวผู้แน่นอนครับผมโอ้เลือดออกเลย บาดแล้วบาดแล้ว เพราะว่าคู่หลายครับตัวนี้เขามาคู่อย่างเดียวครับ คู่คักคู่แน่พุ่นละพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ให้เบิ่งแหน่ยังกระไดดินไหล ช่วงดินไหล โอ้เลือดออกเลยครับ เลือดออกปีกเลย ตาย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  มียังดีน้ำเขาบ่ เพราะว่าป้านี่ผมได้ไปผมเคยได้ ขนหนวดแมวนะครับเนาะ แต่ว่าก็มี FC เพิ่นขอแบ่งไปแล้วครับผมตัวนั้น แต่แบ่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นมาเอาฮอดบ้านเลย ก็จักสิว่าจังไดครับขีนกันก็บ่ได้ เบิ่งตัวนี้ดูบาดนี่เป็นจังได โอ้แต่ว่าคู่หลายครับนกตัวนี้ คู่หลายคู่หลาย เอาเดี๋ยวผมสิเอานกออกมาก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องออกมาแล้วครับ ปลดนกมาแล้ว โอ้ งามอยู่ครับพี่น้องงามอยู่นกตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเนี่ยโอ้มีบัวแต้มครับผมพี่น้อง บัวแต้มครับบัวแต้ม นี่ครับผม โอ้บัวแต้มครับ มีบัวแต้มครับผมจุดหนึ่ง นับหางก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอาซื้อ11เนาะบาทนี้เนาะ เอาไม้ก่อนครับเอาไม้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ครับพี่น้อง11เด้อครับเด้อ นอกจากว่ามันสิล้วนตอนมันดิ้นเนาะครับ ตอนนี้นับไป11ครับผมพี่น้อง ขนข้องามครับขนข้องามดีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ บ้านสิบ่ได้ครับผมพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเอา สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าคูณแล้วก็พร้อมทั้งเชลยนะครับเด้อเจ้าบัวแต้มนี่นะครับ ต้องขอลาพี่ลาน้องเข้าไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ก็ขอให้ มีโชค มันหมานนะครับเด้อผู้ใดออกต่อนกเขาก็ให้หมานครับได้เชลยเด้อครับเด้อ ขอผู้ใดก็ซื้อหวยก็ให้ถือหวยครับผมพี่น้องบ่เจ็บบ่จนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผม กับเจ้าคูณแล้วก็เชลย ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องเข้าไปก่อนเนาะครับเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ